สวัสดีทุกท่านที่เข้ามายังคลิปนี้นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Mini World Block Art กันอีกแล้ว ใน อี พี สอง ซึ่ง โอเค กับมุมมองเดิมก่อน อ่ะ มาดีน้องหมา ที่เราจับไม่ได้ โอเค ส- สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสร้างบ้านต่อให้เสร็จนั่นเอง โอเค ไหนมาดูซิว่าเราต้องทำอะไรต่อ เอาก้อนหินมา วาง โอเค ไป ก้อนหินเราไม่พอแล้ว เราก็ โอเค ไป ขุดหิน อืม เราจะไม่กระโดดลงแบบ เราจะไม่กระโดดลงแบบคลิปนั้นแล้ว หรือบางทีถ้ารีบๆก็อาจจะกระโดดลงไป และเครื่องบินก็บินผ่าน ฮ่า เครื่องบินมาได้ถูกจังหวะจริงๆเลยอะ เอาละ จะว่าไปเราไม่มีทอช ไม้ยังมีอยู่ในตัวก็เดี๋ยวคราฟเอาแล้วกัน ขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะ เปิดคลิปมาก็ ขุดต่อเลย โอเค ตอนนี้ชั้น สามสิบสาม เดี๋ยวเราจะลงไปให้ถึงชั้นที่ ประมาณ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ซึ่งน่าจะเป็นชั้นที่เป็นชั้นเหนือลาวา ตอนนี้มืดละ เอาทอช ประมาณนี้ เอาละ ดูซิว่าเราจะเจอเป็นถ้ำหรือเป็นเหมือง เพื่อให้เราเดินสำรวจบ้างหรือเปล่า หรืออาจจะขุดลงไปยาวๆโดยที่ไม่เจออะไรเลย เอาเอา เมื่อกี้หน้าจอสะบัด น่าจะขุดนานน่าดูเลยตอนนี้ เอาละ ปักทอช ในส่วนของ achievement นั้น ที่เราไม่น่าจะทำได้ก็ ปิด อ่า ปิดได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะขุดลง โอ้ โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะเจอ เหมือนเราจะเจอถ้ำแล้ว ลงไปจะตายไหมนะ ต้องลองเสี่ยงดู ฮึบ ย่า โห โอ้โห เอาเป็นว่าทำทางขึ้นก่อนเลยอันดับแรก ฮึบ ฮึบ ถ้ำใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้ซะอีกอะ งานนี้แหละสำรวจมันแล้วจ้า ว้าว อู้ว้าว อู้วาย ไม่มีอาวุธ นี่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  หยุดปาหอกเดี๋ยวนี้ นี่ มีไข่ระเบิดด้วยอะ ทองเรายังขุดไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ทำที่ขุดเหล็ก เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้เราขุดเหล็กไปก่อนเลย เหล็กเหล็กเหล็ก ด้านบนต้องมีตัวอะไรมาแน่ๆ ปักท็อตก่อน โอเค ตรงนี้มีเหล็กใช่ไหม อันนี้มันถ่านนี่นะ ถ่านก็ไปด้วยแล้วกัน เพราะน่าจะได้ใช้เยอะ แต่ที่ขุดจะพังแล้วดิ งั้นละทิ้งถ่านตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวมาขุดทีหลัง ตอนนี้ต้อง ขึ้นได้ไหม โอเค ขึ้นได้ ก่อนอื่นเลยต้อง ปักไฟ เสียสละถ่านอีกสองอันแล้วก็ ไล่ปักไฟแป๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ตรงนี้มันที่มีไข่ระเบิดนี่ ว้าว อุ๊ย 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 จู่ๆหน้าจอก็เด้งขึ้นมา มีคนป่าอยู่ด้านหลังนั่นใช่หรือไม่ ใช่ แต่มันเดินหนี นี่ไง ปักไว้ ไม่ให้ขึ้นมาหรอก นี่ไง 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 เดี๋ยว ต่อคิวกัน อะ พัง ไม่ ต่อคิวกัน เข้าใจไหม ได้จับมือทุกคน นี่ อ่า หน้าจอสะบัดอีกแล้ว ที่ขุดจะพังแล้วอ่ะ เดี๋ยวขุดเหล็กเซตนี้ให้ที่ขุดพังไปก่อน เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปทำที่ขุดมาใหม่ โอ้โห พังแล้ว โอเค ตอนนี้เรากลับขึ้นไปทำที่ขุดใหม่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้อง อืม ไป ไปต่อก้อนหินสำหรับ ไปทำก้อนหินสำหรับสร้างบ้านต่อก่อน กินอาหารก่อน โอเค หมดเกลี้ยง เดี๋ยวต้องคราฟอาวุธด้วยนะเนี่ย ขึ้นไปเร็วๆสิ เออ เออ เดี๋ยวอีกหน่อย ถ้าว่าง เราจะมาขุดขยายหัวด้านบนแล้วก็ทำเป็นบันได เราจะได้ไม่ต้องกระโดดขึ้น ฝนตก ฝนตกแล้วมอนก็เต็มเลยอ่ะ เอ๊ะ ทำยังไงดี รู้สึกรำคาญเสียงฝน บ๊ายบาย เพื่อความไม่หนวกหูอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาขุดใหม่ เพื่อความที่จะได้ไม่รำคาญเสียงฝน เราก็จะปิดฝนไปเลย โอเค มากันที่ตรงนี้ เราจะเอาที่ขุด เอาขวาน แล้วก็เหล็กที่เราเผาไว้ แล้วก็เผาต่อเลย อ้าว ไม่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  จะเผาเหล็ก โอเค แล้วก็เอาเหล็กที่ได้มา ได้มากี่ก้อน สี่เองเหรอ เหล็กที่ได้มาสี่ก้อนครับ พิกแอค แล้วก็ดาบที่เหล็กไม่พออีกแล้ว ระหว่างที่รอเหล็กเผา จัดของก่อน โอเค เราจะทำการคราฟก้อนหินนี้มา ยี่สิบอันจะพอไหมอ่ะ เอ๊ะ อ่า กลางคืน ขอต่ออีกนิดนึง ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ โหพอดีเดะ เออ เจ็บ ทำการนอน อ่า อรุณเบิกฟ้า เก็บของไม่จำเป็น เหล็กถึงไหนแล้ว เยี่ยม แต่เราไม่มีอาหารแล้วเนี่ยดิ โอ้ย กดผิด เราจะเอาดาบ และเอาเนื้อแกะไปเผา เราต้องหาอาหารด้วยอ่ะ จับปลาไหม ไก่ตัวนี้เราจะเก็บไว้เพาะพันธุ์ ตรงนั้นมีหมู ล่าคุณหมูแล้วกัน อ้า ล่วง นี่ไง เจอแล้วคุณหมู คุณหมูเต็มไปหมดเลย เพื่อไม่ให้คุณหมูตกน้ำ นี่เนี่ย อยู่นิ่งๆ นี่เนี่ย โอเค เก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อน จึ๊บจึ๊บ อันนี้เก็บไว้เป็นอาหารสำรอง แล้วก็นี่ เนื้อ หมูย่าง แล้วก็เก็บสิ่งนี้กิน ฮ่า อิ่ม โอเค ระหว่างที่รอหมูเผาเราก็จะทำชั้นสองกัน ชั้นสองเราต้องใช้ไม้ขาว ต้องไปตัดมาอีก เอิ่ม น่าจะนานอยู่แหละ อันนี้ไม่พลาดแน่นอน เอออะ น้ำบล็อกเดียว ไม่อาจจะรับ damage ได้ ทำไมวะ ขนาดเกมเกมนั้น น้ำบล็อกเดียวยังกัน damage ได้เลย แล้วทำไมเกมนี้มันถึงกันไม่ได้ฮะ แย่จัง อ่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไม้ขาวมาพอสมควรแล้ว เราจะกลับไป อ๋อ ใช่ ขุดนี่ก่อน แล้วเครื่องบินก็บินผ่านอีกครั้งหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราจะกลับไปทำชั้นสอง แล้วก็เอาอาหารด้วย จะตายแล้วอะ งุ่ม ต้องอย่างนี้สิ โอเค สำหรับไม้ขาวเนาะ เราจะมาทำเป็นพื้น ครับมาเยอะๆเลย จะว่าไปใช้เป็นสแลบจะ อืม เอาอย่างนี้แหละ ไม่ต้องสลงสแลบอะไรละ อ่า ปิดตรงนี้ จึ๊บ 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 อ่า แล้วเดี๋ยวจะใส่บันไดลิงไว้ตรงนี้ ปึ๊บ โอเคครับ บันไดลิงก่อน สักประมาณนี้ พอไหมนะ ไม่พอด้วย แล้วแถมเศษเหลือหนึ่งด้วย เรียบร้อยสำหรับชั้นสอง ส่วนที่เหลือเราก็เก็บไว้ ต่อไปเราก็จะทำการวางโครงชั้นสอง เอ๊ะ หรือว่าเราวาง วางพื้นผิดหรือเปล่า อืม ทุกคน ชัดเจน วางพื้นผิด มันต้องเอาลงไปอีกบล็อกหนึ่ง ฮู ได้รื้อทำใหม่หมดเลยหลังคา ชั้นสอง เอาเป็นว่าขอเวลาแก้ ทุย ขอเวลาแก้สักครู่นะ เอาล่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำการแก้ไขด้านบนชั้นสอง วางชั้นสองและปูพื้น เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เหลือเพียงแค่เอากระจกมาใส่ ใส่ประตูแล้วตกแต่งนู่นนี่นั่น แล้วก็ทำหลังคาแค่นั้นนะฮะ ฮ่า เดี๋ยวเราจะย้ายของไปก่อนเนาะ เอ๊บ ย้ายของเข้าบ้าน โอ้ยแหลก ของเต็มใช่หรือไม่ ใช่ ทิ้งอะไรไปก่อนดีอะ จะมืดแล้วด้วย เมล็ดแล้วกัน แล้วก็อีกเศษก้อนหินนี่ ฮัลโหล ทิ้งก้อนหิน เออ ทิ้งก้อนหินแต่โต๊ะคราฟเราปลิวไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราฟใหม่ได้ โอเค เรารีบขึ้นชั้นสองกันก่อน อ่า ชั้นสอง เตียงเราจะเอาไว้ตรง ตรงนี้ โอเค แล้วก็ เตาเผากับกล่องเราจะไว้ด้านล่าง แต่รอมืด อ่ะ มืดละ นอน อ่า อ้าว ตื่นเช้าแล้ว โอเค ไปแต่งบ้านต่อ กล่องกับเตาเผา เตาเผาเราจะเอาวางไว้ เออ ตรงนี้ และกล่อง กล่องจะเอาไว้ตรงนี้ โอเค โต๊ะคราฟที่โยนทิ้งไป คราฟใหม่เลย โต๊ะคราฟเราจะเอาวางไว้ ไหนดี ไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวคราฟกล่องขึ้นมาอีกอันนึง แปะ แล้วก็แล้วก็ ขอใช้หมดเลยแล้วกัน นี่แน่ อยากได้กล่อง อีกสักหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองประมาณนี้ กล่องเราจะเอาไว้ตรง อันนี้ที่เก็บอาหารแล้วก็ อืม นี่แล้วกัน อ่าฮ่า ตรงนี้สำหรับเก็บพวกต้นไม้แล้วกันเนาะ ของที่ทำมาจากไม้ทุกชนิด พันไม้เอ่ยอะไรเอ่ย เอาไว้ตรงนี้ มีอะไรอีก อ่ะ นี่ โอเค ต่อไปตรงนี้ก็คือพวกแร่ เดี๋ยว อันนี้เอาไปใส่เตา แร่ดินหิน ไม่ดีกว่าตรงนี้แค่แร่ ดินหินเดี๋ยวเก็บไว้อีกที่หนึ่ง อันนี้อาหาร ของ drop จากมอน อืม ของ drop จากมอนก็ต้องเก็บไว้อีกที่หนึ่ง ถ้างั้นก็ ไม่มีของค้า อ่า เอาเป็นว่า ฝากไว้ในนี้ก่อน ฝากไว้ในกล่องแร่ เตาเผา เอาอันนี้ขึ้นไป จึ๊บ โอเค โอ้ย แล้วเราจะมาทำของตกแต่งหนึ่งชิ้น และสองชิ้น และสามชิ้นแบบง่ายๆก่อน อันนี้เราจะมาทำแบบนี้ จึ๊บ จึ๊บ อ่า แล้วก็ชั้นบนอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ อือฮึ ส่วนอันนี้ มันคือชั้นวางหนังสือ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาไว้วางหนังสือ โอ้โอ้โอ้ แต่เราจะเอามาวางไว้แบบนี้ จึ๊บ อืม ไม่ดีกว่า อีกมุมหนึ่งดีกว่า จึ๊บ อ่า แบบนี้ เป็นเหมือนชั้นวางรองเท้านั่นเอง ดีใช่ปะล่ะ <laughs> โอเค ต่อไป สิ่งที่เราจะคราฟก็คือประตู แต่ว่าเราไม่มีไม้ เอานี้ก่อน อะ ไม่ได้จะวาง อันนี้เราจะไว้เก็บของพวก มอนสเตอร์ ห่อลิ้นทำไมก่อน ของจากมอนเราจะเอาไว้ อืม เตียงอยู่นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า อืม อืม คิดยากจัง ตรงนี้แหละ พวกของ drop เราจะมาไว้บนนี้ให้หมดเลย โอเค โอ้ยเจ็บ อึ๊บ อ่า เราจะวางทอสตรงนี้อีกนิดนึง ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวจะไปตัด เดี๋ยวเราจะขอทำการไปตัดไม้อันนี้อีกสักนิดนึง แล้วก็ไม้ปกติอีกสักนิดนึงเช่นกันนะ ตรงนี้คงไม่ต้องกอหรือตัดหรอกมั้ง มั้งนะ ไม่ต้องก็ได้ โอเค เอาสักหนึ่งต้นแล้วก็ เออ นึกว่าจะโดน damage แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะว่าไปตัดไม้ปกติตรงนั้นอีกสักหนึ่งต้น หรือสองต้น โอเค ตัด ตัด เรียบร้อยหนึ่งต้น แล้วอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กลับไปตกแต่งบ้านต่อ ไก่กับหมูไปติดอยู่ตรงนั้น พวกเจ้าจะตกหน้าผาในอีกไม่ช้า แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะพาลงมาเอง เมื่อเราต้องการที่จะทำฟาร์มพวกเจ้านั้นนะ เออ โดดสิ เออ โอเค สิ่งที่เราจะทำคือเอามาทำเป็นแพลงค์ให้หมด ตึ๊บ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  อ่า สิ่งที่เราต้องการคือประตูนี้ โห เกลี้ยงพอดีเลยอะ เอาละ ประตู ปึ๊บ หน้า สมบูรณ์แบบ แต่ยังไม่มีกระจก ตรงนี้นี่เลย แล้วก็ยังไม่มีหลังคาด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะทำหลังคากัน อีกสักนิดนึง อ่ะ โอเค ทุกคนกลับมากันอีกรอบหนึ่ง เราก็ทำการวางหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ใช้เวลานานมาก แล้วก็ตกลงมาเจ็บหลายรอบแล้ว <laughs> และในที่สุดเราก็ทำบ้านเสร็จไปแล้ว หลายส่วน ตอนนี้เหลือแค่ตรงระเบียงแล้วก็กระจกเท่านั้น เอาละ เราจะทำให้เสร็จเลยดีไหมหรือปิดคลิปแค่นี้ก่อนดี อืม ปิดแค่นี้ดีกว่า โอเคทุกคนเราก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ บ๊ายบาย